สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไก่หอดมือเขามาแล้วนะคะมื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์จะพามาฟังน้ำกัน โค้งสุดท้าย ปู่โนนสวรรค์จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบน้ำกัน เพื่อได้โชคได้หมานงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ มาหอดมาถึงแล้วนะคะ ไปรับชมรับฟังกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
สาธุครับ
สาธุค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมนะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์ท่านผู้ชมอุ้ยทางนี้แม่ข้าเจ้าคือมวลนะปู่นะใกล้จะปีใหม่แล้วพี่น้องนะครับมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเด้อนะครับมาหาปูแล้วละนะครับงวดที่ผ่านมานะครับมาสิบหน่วยปูถือว่าเดินดีนะครับงวดที่ผ่านมามาสิบหน่วยปูนะครับท่านผู้ชมห้าพี่น้องเลขเลขติดปูกับมาหาให้กันเด้พี่น้องนะปูจับให้ห้าหลักสิบมีแต่หาศูนย์หาหาแล้วก็สามหานับหามาทั้งสิบทั้งหน่วยนะปูเนาะ
แม่น
ห้ามาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับท่านผู้ชมอ่าแต่ว่าจับคู่ไม่เข้าพี่น้องนะครับหาศูนย์ปูวาเน้นคักปูวาทวนแล้วละออกแล้วละว่าสั่นออกหาสองนะปูเนาะหาสองกับเก้าหาท่านผู้ชม ดับงวดที่ผ่านมาดับบอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาดับบอยู่ปลายปีดับปูกระยำบาดับอ่าถ้าสูตรดับตามสูตรนี่ถ้ามักกะหาไว้นะครับ ปีนี้ลดสี่งวดบ่ปู
แม่น
ดับไม่อยู่สี่งวดอ่าเอานะครับยังเน้นตัวเก่าบ่ปู
ตัวเก่า
ตัวเก่าบ่ปู
แม่น
อืมใส่ชุดที่ปูเขียนไว้อยู่ป่ะครับผม
แปดสามสั้นแปดไม่ได้ออกมา
เอออยู่ข้างในบ่ปูเจ้าตัวเก่า
ตัวเก่านั่นแหละ
ตัวใดละปูตัวเน้นปู
สามแปดแปดสาม
สามแปดแปดสาม
เออหกสามแปด
โอ้ฝันดีป่ะปูใกล้ปีใหม่ละ
โอ้ยไปว่าถนฝันเดี๋ยวก็จะว่าพระ
อ่าเอาชุดที่ปูให้นี่ละ
เออ
มั่นใจแล้วนะปูเนาะ
แม่น
ปูว่าชุดที่ปูให้นี่ละมั่นใจแล้วท่านผู้ชมอ่าเม็ดเดียวคือตัวใดของปู
สามแปดแปดสามนี่แหละตัวนี่แหละ
เอาท่านผู้ชมนี่ชุดที่ปูนะครับที่มาหาปู
ตัววงกลมไว้นี่แหละนี่
ครับผมอ่านะครับปูนนสวรรค์นะพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือบ่ถาว่าเบิ่งซื่อๆนะครับสิบหน่วยปูถือว่าเดินดีนะครับงวดที่ผ่านมาหานะปูเนาะ
นี่ซื้อหลายเด้อเอาขึ้นไว้จังเห็นบ่หั่นนี่ตัวนี้ลองไว้นี่
แปดสามแปดสี่เนี่ยบ่ปู
แม่น
จะบ่มาแปดสองบ่ปู
แปดสองมา
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นถ้าขึ้นแต้มก็จะเป็นแปดสี่
แม่นคันลงกับแปดสองคือเก่านั่นล่ะ
อ่าท่านผู้ชมนับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้อง
เห็นว่าในห้าสองเห็นว่า
ครับสิบหน่วย
ให้ห้าสามมาห้าสองเห็น
อ่า สิบหน่วยท่านผู้ชมสิบหน่วยหกเจ็ดแปด นะครับเลขติดสามสี่ห้าแปดนะครับ งวดนี้ตรงกันที่แปดพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมานี่ สิบหน่วยปูนี่ ตรงกันกับเลขติดตรงกันที่หากับมาหาได้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
นะปูเน้นคักก็คือสามห้าห้าสามกับห้าศูนย์
ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งแล้วกันมัน
แต่ว่าห้าศูนย์นี่เป็นห้าสองนี่ปูเนี่ย อ่า เอาท่านผู้ชมสิบหน่วยหกเจ็ดแปดนะปูเนาะ
แม่น
อ่า นับเลขติดสามสี่ห้าแปด เลขเด่นเลขวิ่งแปดกับสาม
มันไปบ่ได้มันไปแปดเก้าสามก็ไปบ่ได้
ครับ อ่า
คันไปได้คันข้ามคันข้ามเพิ่นบ่ข้ามจักเที่ยนะคันโอกาสแต่มีแต่ลดลง
อ่า สามกับแปดนี่เด่นที่แปดป่ะปู
แม่น
อืมสามตัวหกสามแปด คือเน้นคือแปดสามสามแปดนี่บ่ปูคู่เดียว
แม่น
เน้นคู่เดียวคู่นี้เลย
คู่นี้ล่ะ
อ่า ท่านผู้ชมแปดสามแปดสี่แปดห้า
คันมันสิขึ้นมันก็ขึ้นแปดสี่เท่านั้น
อ่า
บ่ไปบ่มา
ถ้าลงก็จะเป็นเจ็ดสาม
แม่น
อ่าถ้าลงตัวใดจะเป็นเจ็ดสาม
อืม
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เท่านั้น
เอาถ่าหลักหกเลยปูหกสามหกสี่หกห้าบ่มาบ่ปู
มันมาได้หมดนั่นล่ะแต่ว่ามันมันให้โอกาสน้อย
ครับ
ก็เลยบ่จับ
อ่า ถ้าเน้นคักๆคือตัวใดล่ะปู
แปดสาม
แปดสามตัวนี้เลยแปดสามสามแปด
แม่น แม่น
สามตัวหกสามแปด
เออ
ชุดเดียว
ชุดเดียวโคโล
สามตัวตรงๆชุดเดียวโคโลปูว่า เอาพี่น้อง ดับตามสูตรพี่น้องปู่นนสวรรค์ อ่ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่ามาได้ อ่า นะครับดับตามสูตรผู้ใดมักตรงกับ อ่าเลขฝันเลขเลขมักพี่น้องหาไว้ นะครับมาได้ลงให้ เอฟ ซี คือเก่านะเบาเถาว่าจะบ่ลงหั่นแหละแต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นถามก็เลยลงให้ นะครับถ้าผู้ใดมักก็หาไว้เนาะปูเนาะ
แม่น
ดับตามสูตรมาได้พี่น้อง
มาได้มันบ่ดับดอกเลขนะแต่ว่ามันแฮ่งโอกาสมาน้อย
อ่า ถ้าผู้ใดมัก
ทางเทื่อมันก็มาท่มพอดี
อ่าถ้าผู้ใดมักนี่นี่หาไว้เนาะปูเนาะ
เออแม่น
ห้าหกหกห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดแปดพี่น้องสามเก้าเก้าสามหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอันนี้ดับตามสูตรมาได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใด มักนี่นี่ก็หาไว้ปูว่าหาไว้ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นซื่อๆพี่น้องปู่นนสวรรค์
แต่ปีหนึ่งมันก็มาน้อย
อ่า
มันบ่มาหลายเที่ยมาน้อย
เพราะว่า คือจังหวัดที่ผ่านมานี่หาสองนี่ออกไปแล้วยังออกอีกเนาะปูเนาะ
แม่น
ยังมา อ่ามาได้อืม คักคู่เดียวตัวใดก็ปู
หกสามแปดหกแปดสามนี่แหละหกแปดสามนี่
หกสามแปดหกแปดสามนี่
อืม
ปาดเน้นคักตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวโคโลสามแปดแปดสามนี่
มันมีหัวก็บ่มีผมนั่นน่ะ
<laughs> เออเอาพี่น้อง
โคโลเลย
นะครับหาได้โชคน้ำปูได้พี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมอ่าบ่าวเถามาทางนี้กะ พอดีนะครับก็เลยแวะมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับโค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหาได้โชคเสต้นปีนะพี่น้องเนาะเป็นตะได้เฮ่บาลปูงวดเนี่ย
เอาสิบ่เฮเพิ่นคือม่วนแต่บ้านนั่นนี่
อ่า ปีใหม่พี่น้องทั้งนี้เพิ่นตึมตึมต่ำต่ำอยู่ท่านผู้ชมนะครับอ่านะครับใกล้จะเทศกาลเพิ่นม่วนทั้งนี้
เออ
ท่านผู้ชม อ่า โอ้
โอ้ขึ้นขึ้นพร้อมกันแฮ่งดังกว่านี้นี่
<laughs>
สังกะสีข่อยจะดังแท้ๆพุ่นน่ะ
เออเอาพี่น้องแคปหน้าจออีกเด้อพี่น้องเด้อนะปู่โนนสวรรค์ท่านผู้ชม นะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับนี่ไอพี่น้องอ่า สิบหน่วยปู่ถือว่าเดินดีนะครับผู้ใดมีเลขติดจับมาใส่สิบหน่วยปู่ท่านผู้ชมหกเจ็ดแปด นะครับงวดที่ผ่านมาหามาทั้งสิบมาทั้งหน่วยนะครับงวดนี้สิบหน่วยหกเจ็ดแปด นะครับเลขติดกับสามสี่ห้าแปดท่านผู้ชมถ้าเลขเด่นเลขวิ่งแปดกับสามนะครับปูฟันธงให้หางเดียวสามตัวหกสามแปดหกแปดสามชุดเดียวมาปู
แม่น
เอาปูหกสามนี่เด้
หกสามตัดเอาคันมัก
อ่าหกสามหกแปดนี่เด้
อืมตัดเอา
หกสามนี่พี่น้องหกสามหกแปดผู้ใดผู้ใดมักตัดเอา
เออเพราะว่ามันก็มามันก็มาอยู่ในสามตัวนี่คือเก่านั่นล่ะ
ครับหกสามแปดนี่
คันเอาไปเน้นมันอยู่ใน สามตัวคือเก่า
หกสามหกแปดตัดเอาได้พี่น้องเด้อแต่ว่าปูเน้นให้
แม่น
ก็คือแปดสามสามแปดตัวเน้น ตัวร่องมันมีบ่ปูอยู่นี่
ตัวน้องก็สี่แปดนั่นคันมันไป
ตัวร่องสี่แปด
แปดสี่สี่แปด
สี่แปดกะไม่ยากดิปู
อืมกันมันก็มันมันก็จังว่ามันไปยากก็ยังกัน
อืม
นั่นก็ตัวเดียวโคโลคือว่ามีผมนี่ก็ยังว่า
แปดสามสามแปดตัวเดียวโคโร
แม่น
เอาถ้ารักเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหานะปูเนาะ
แม่น
อ่าถ้ารักแปดแปดสามแปดสี่แปดห้าเน้นค่ะคือแปดสามสามแปดพี่น้อง
เออ
ปูว่าเอาคู่เดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
เม็ดเดียวคันไปเก้าสามก็ไปบ่ได้เดี๋ยวเก้าสามก็คือดับเลย
อ่า ครับ ครับปู อ่า
นั่นคือกันกับห้าสองนะ
มันปู จะดับปอยู่งวดนี้แล้วปูงวดงวดงวดนี้ก็จะจับปดูปอยู่อีกที่ปู
อยู่ เพราะว่ามันไปแล้วเด้มันไปงวดบางหันเด้
อ่างวดนี้ก็จะมาสามเก้าเก้าสามนี่ปู
งวดนี้ นี่ละสามแปดแปดสามนี่ละมันมา
จะมาสามแปดเป็นปู
แม่น
แต่ว่าเบา
เห็นว่าเพิ่นเพิ่นเอารางวัลมาให้แล้ว
<laughs> อ่า ปูจะดับปอยู่งวดนี้ละเก้าสามสามเก้า
มันดับไปแล้วบางหันบัดนี้บ่บ่มีดอก
ดับยูนบางงวดนี่แต่ว่าเบาเถาว่าพี่น้องงวดนี้ละ
แม่น
ดับยูอีกก็คือ
สามเก้าเก้าสามที่
สามเก้าเก้าสาม
มาแต่ใส่กระดอกกระเดียแต่สามเก้า
เอ้านะครับมันก็ต้องฝันเบาเถาพร้อมพี่น้อง
นี่มาอัน
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับแม่หมูเด้
อ่ะ
แม่หมูกับหลานน้อยเพิ่นกำข้าวสารให้ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้อ่า อืมต่อปูว่าสามแปดแปดสามเท่านั้น
แม่น
สามแปดแปดสามเท่านั้น อ้าวท่านผู้ชมนะครับอ่าปูเน้นย้ำให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสร็จแล้วปูเพิ่นเอารางวัลมาเบิ่งนะครับผมอ่า เพิ่นมีตัวใดบ่เอามา
นี่มาแถมมาสิขายหรือบ่ขาย
เออเพิ่น อ่าเอานะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
อ่าเห็นบ่มันอันอ่ะเจริญพร
สาธุครับอ่านะครับท่านผู้ชมเอามาเบิ่งลอตเตอรี่นี่
สาธุค่ะ
เออ
แม่ค้าเพิ่นมาพอดีเหลือตัวใดล่ะรางวัลน่ะ
รางวัลเพิ่นเอามาให้นั่น
เอาบ่าวเฒ่า
เหลือซ้ำนี่บ่
เจ้าลอตเตอรี่
เออ
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งรางวัลนำกัน
อีกแล้วค่ะผู้ชม
บ่ใช่แม่ แม่หลายเที่ยแล้วบ่กล้าแวะ
อ่า
บ่กล้ามาสิได้ขี่สร้างงาน
<laughs> ตัวปูมาคือบ่มีเนาะปูเนาะแปดสามก็บ่มีแล้วท่านผู้ชม
บ่มีแปดสามก็แปดสี่ซั่นตัว
มีแต่แปดสี่ก็มีที่ปูเด้
นั่นนะแปดสี่
ปูเอาแปดสี่บ่ปู
สี่แปด
อ้าวเสร็จแล้ว ปูให้เอาเลยปูเบิ่งเอาเอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม ปูว่าแปดสี่บ่ปู
เมียน
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง
น้อยแปดสามเนาะ
นะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาพอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สาธุค่ะให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ